ตอนนี้เราก็ เล่าเรื่องนะตอนนี้ อ๋อเล่าเรื่องวิดีโอ
อ๋อเอาเหล้าไปหน่อย
นี่ก็บุกกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ หลังจากดำเนินการไปได้ ห้าโสดครับก็หมดไปเจ็ดถัง นี้ก็ช่วงช่วงช่วงบ่ายก็พี่จำนงนะลุงจำนงรับหน้าที่เดียว ผมก็ช่วงเช้าหมดภาระหน้าที่แล้ว เป็นเป็นแนวรับแล้วเป็นแนว พวกสนับสนุนเรื่อง กำลังน้ำนะครับก็คือฝนยก อันนี้เราก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ลุงแกก็ถ่ายอยู่ภาคนู้นนะ ก็เก็บงานกัน ถ้าสุดหนึ่งเหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยสุดๆเลย ต้องคนที่เคยทำคนไม่ทำก็ไม่รู้ครับเพราะว่า แบกถังนี้ก็อย่างน้อย เครื่องนี้สี่สิบกิโลครับ สี่สิบกิโล น้ำสิบสองลิตร นี่เราก็บุกต่อไปเรื่อยๆดูครับ นี่คนทำสวนนะครับ เรามาดูคนทำสวนนี่คนทำสวน ทำสวนไม่ใช่ว่าอ่าใครจะเข้าใจนะง่ายไม่ง่ายครับ ง่ายก็ง่ายครับแต่ยากก็ยาก ต้องคุณที่ว่าคุ้นเคยแล้วก็รังรับได้ด้วย ตอนนี้ก็ หมดแรงแล้ว